สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ เจอกันแบบนี้ก็มีสคริปต์ที่น่าสนใจ มี Plugin ที่น่าสนใจ หรือมีงานที่คิดว่าผมว่าอยากจะนำเสนอนะครับ แต่วันนี้เรามานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับสคริปต์นะครับ สคริปต์วันนี้เป็นสคริปต์ที่ชื่อว่า Physics Now หลายๆ คนที่ไม่ได้เก่งเรื่องการทำแอนิเมชันหรือไม่ได้เก่งเรื่องความรู้ทางการ animate เกี่ยวกับฟิสิกส์นะครับ มาทำตัวเนี้ยเราจะทำงานง่ายแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้นปล่อยให้โปรแกรมเนี่ยคำนวณไปนะครับ ซึ่งการทำฟิสิกส์ ก็อย่างที่เรารู้กันนะ ถ้าเรามา animate เอง เช่นบอลกระเด้งกระเด้งกระเด้งบนพื้นตกบันไดลงมา หรือเรามีวัตถุ หลาย ๆ อันกระแทกรวมกัน แล้วให้มันชิ่งกระเด้งกันเนี่ย โอ้มันยุ่งยากซับซ้อนวุ่นวายมากเลยนะ แต่ว่าโปรแกรมหรือสคริปต์วันนี้ ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น เราเพียงแค่ดีไซน์ แล้วก็ปล่อยที่เหลือให้โปรแกรมเนี่ยจัดการเองทั้งหมด เราแค่ control แล้วก็ควบคุมมันเท่านั้นนะครับ ไอตัว ฟิสิกส์ตัวนี้เป็นการจำลองรูปแบบ ใน After Effects เลยนะ ไม่ต้องไปผสม ไปทำเหมือนในอีก สคริปต์หนึ่งหรือโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า Newton นะครับ ถ้าใครเคยเล่น Newton มา มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ทำงานคล้ายๆกัน Newton ก็อาจจะมีลูกเล่นเยอะกว่า แต่ว่าตัวเนี้ย มันออกเวอร์ชันสอง มา ซึ่งทำหน้าที่คล้ายนิวตันเลย แต่วันนี้ผมไม่ได้ สอนตัวเวอร์ชันสอง นะ เพราะผมไม่ได้มีตัวเวอร์ชันสอง แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผม ได้เวอร์ชันสอง มาผมก็จะมาทำตัว รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เป็นของตัวเวอร์ชันหนึ่ง นะครับ เอ่อไอตัวเนี้ยมันก็จะแบ่งเป็นการทำงานเป็นลักษณะ สอง แบบ ก็คล้ายๆกับตัวนิวตัน ตัว Physics Now เนี่ยทำเป็นหน้าที่เหมือนมี Dynamic กับตัว Static ก็คือเป็นตัวทำให้แข็งกับตัวทำให้เกิดผลกระทบครับแล้วตัว Dynamic แค่เรา Simulate อ่า Simulate การทำงาน ซึ่งทำได้บนหน้าจอบน After เลยเนี่ย ไม่ต้องไปผ่านตัวโปรแกรมอื่นนะครับ ก็จะทำให้ เราเนี่ยทำงาน control ได้เลยทำงานได้ง่ายนะครับ การจำลองในแบบนี้ มันมีลักษณะเขาเรียกว่าการจำลองลักษณะแบบ bounce นะครับ กระแทกหรือ friction ก็คือแบบเหมือนทำให้เสียด การเสียดทานนะครับ การจำลองตัวนี้มันมี ค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีแบบเหมือน gravity หรือแบบตัว time scale ซึ่งไอตัวพวกนี้เราสามารถทำงานแนว slow motion หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมก็ อยากจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไอตัว Physics Now ตัวนี้มันทำงานง่ายยังไง แล้วก็ดียังไงนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะว่ามันทำงานยังไง
ครับ คราวนี้เราก็มาดูตัว Physics Now นะครับ ว่าตัว Physics Now เนี่ยทำงานยังไง ใช้เครื่องมือประมาณไหนนะครับ ก็ถ้าใครลงสคริปต์นะครับ ก็จะอยู่ในโหมดของสคริปต์ในนี้นะครับ พอเราเปิดเราก็เซตออกมาเป็น ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องมือตัว Physics Now เครื่องมือ Physics Now ก็จะมีอยู่ด้วยกันนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่ หก ตัวนะครับ แต่ละตัวทำงานยังไงเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น สมมุติ ผมทำพื้น นะครับ ผมได้พื้นมาแล้ว แล้วก็ผมทำลูกบอลง่ายๆนะครับ ก็จะมีที่สำคัญคือเราก็สร้างเป็น Object ของเรานะครับ แยก Object กันไปนะครับ ก็มีพื้นแล้วก็ตัวลูกบอลนะครับ เป็นไปได้เราก็กำหนดจุด anchor นะครับ ให้อยู่ตรงกลาง Object ได้ก็ดีนะครับ อย่างผมเคยแนะนำสคริปต์ไปแล้วนะครับ ว่าใช้ตัวไหนนะครับ ผมก็จะใช้เจ้าสคริปต์ shape นะครับ ตัว shape split แล้วก็เซตตัว anchor นะครับ ตัว anchor คือตัวนี้ แล้วก็เซตให้ไปอยู่ตรงกลาง Object นะครับแต่จะไม่เซตก็ได้ถ้าใครจะไม่เซตนะครับ แต่ก็ถ้าผมแนะนำก็ให้เซตดีกว่านะครับ คราวนี้พอเราได้พื้นกับตัวลูกบอลแล้วนะครับ เราก็มากำหนดไปที่พื้นก่อนนะครับ พื้นก็จะมีตัวนี้นะครับหน้าตาตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็บอกว่าไปที่ลูกบอลนะครับ มันจะจะเด้งเครื่องมือตัวนี้มานะครับ ไม่ต้องไปสนใจ แล้วก็ไปที่ตัวลูกบอลนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ คราวนี้ก็จะถ้าสังเกตดูนะครับจะเห็นได้ว่าตัวพื้นเนี่ยในตัวเอฟเฟกเนี่ยมันจะเป็นชื่อว่า static นะครับ ก็คือแบบเหมือนการ fix วัตถุไว้เป็นวัตถุแข็งๆ นิ่งๆ นะครับ เป็นพื้นเป็นอะไรอย่างงี้ ส่วนตัวลูกบอลเนี่ยมันก็จะเป็นพวก dynamic นะครับ เราก็สามารถจะปรับตัวค่าทาง dynamic ได้นะครับ อย่างเช่นการ bounce การ friction นะครับ การกระแทกหรือความหนืดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า คราวนี้พอเราเซตแล้วเราก็กดเครื่องมือต่อไปนะครับ ก็คือตัว Play ตัวนี้นะครับ พอกดเสร็จปุ๊บ โปรแกรมก็จะคำนวณนะครับ อ่า แล้วมันก็จะทำการเหมือนทำ gravity ให้เรานะครับ ก็คือทำแรงดึงดูด อันนี้ก็เป็นการทำงานแบบง่ายๆนะครับ แค่นี้เอง วัตถุของเราก็จะมีแรงดึงดูด อ่า แล้วก็มีส่วนพื้นที่เป็นส่วนแข็งนะครับ คราวนี้เรามาดูเครื่องมือต่อมานะครับ เครื่องมือต่อมาก็คือที่เป็นกลมๆแล้วเหมือนอตัวหารตัวนี้นะครับ ถ้าเรามาดูตัวนี้นะครับ อารมณ์เหมือนกับว่าเครื่องมือตัวนี้ก็คือเครื่องมือเคลียร์เคลียร์สักคำสั่งจากตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดไปปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะ delete คำสั่งนี้ทิ้งไปหมดเลยครับเครื่องมือต่อมาก็คืออ่าเครื่องมือ play เหมือนกันนะครับ แต่เครื่องมือ play ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่า ถ้าเผื่อเรา play ตรงนี้มันจะไม่มีเขาเรียกว่าจุด position ของเราที่เป็น key frame นะครับ เราสามารถสร้าง key frame ได้นะครับ โดยใช้การ play แบบที่มีจุดๆข้างล่างเป็นไข่ปลานี่นะครับ ถ้าเรากด play ตัวนี้ อ่า เห็นไหมครับ คราวนี้ มันก็จะทำการสร้าง position ด้วยแล้วก็ rotate ด้วย ก็คือพูดง่ายๆคือมันจะทำการคำสั่งคีย์วัตถุ ให้มันเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ เราสามารถไปแก้อะไรจากวัตถุตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตัวกากบาทนะครับ ก็คือถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยไอตัว position ของเราเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ เหมือนเคลียร์การทำ animation หรือ position นะครับ ถ้าเรากดปุ๊บ เห็นไหมครับ ที่เราทำไว้เมื่อกี้มันก็จะหายไปนะครับ อันนี้คือเครื่องมือคำสั่งง่ายๆนะครับ ในการทำงาน ส่วนการปรับแต่งด้านข้างนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ ว่าจะไปปรับประมาณไหน อันนี้เป็นการแนะนำการใช้งานเบื้องต้น คราวนี้เราลองมาทำงานที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนะครับผมจะดีไซน์ประมาณว่าให้อารมณ์วัตถุกระเด้งเหมือนเหมือนบันไดนะครับ แต่คราวนี้ผมอาจจะ create โดยการใช้ชื่ออันนี้นะครับแล้วมันจะมีสคริปต์คราวก่อนนู้นนะครับ ที่ผมบอกว่าให้เรา split ตัว text นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นพิมพ์อันเดียว อันนี้ผมก็ split อันนี้ไปดูได้จากตัวคลิปเก่าๆนะครับ ว่าผมใช้เครื่องมือตัวไหนอพอ split เสร็จปุ๊บผมก็มันจะแยกตัวหนังสือมาให้นะครับ คราวนี้ผมก็ลองวางตัวหนังสือนะครับ ให้เป็นเหมือนขั้นบันไดสมมติประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็สร้างลูกบอลมาหนึ่งลูกนะครับ แล้วผมก็จะทำให้บอลอาอาจจะแบบกระเด้งกระเด้งกระเด้งนะครับ ไปบนพื้นนี้หน่อยนะครับ ก็ set anchor นะครับ คราวนี้เราก็ลองมาดีไซน์กัน เริ่มจาก เราบอกว่า ให้ตัวหนังสือทั้งหมดกับพื้นนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นของแข็ง นะครับ ก็ select เลือกเลยนะครับ ตัวหนังสือกับพื้นให้เป็นของแข็ง แล้วก็ select เลือก แล้วก็ ตัวลูกบอลกลมๆของเรานะครับ ตรงนี้ ลูกบอลกลมๆตรงนี้นะครับ ให้เป็น dynamic นะครับ ปึ๊บ แต่คราวนี้ถ้าเรา ถ้าเรา play เลยเนี่ย มันก็บอลมันก็จะร่วงลงมาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้ เรา position มันหน่อยหนึ่งดีกว่า เหมือนขยับ ช่วยมันนิดนึงนะครับ ขยับช่วยให้มัน ให้มันพุ่งไปข้างหน้าแล้วเดี๋ยวมันจะทำ dynamic เองนะครับ อ่าคราวนี้ผมลอง play ดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมว่ามันทำงานค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ถ้าเราอยากจะปรับแต่ง เราก็มาปรับแต่งที่ตรงนี้ได้นะครับ ตัว Dynamic นะครับ ว่าให้มันเบาเยอะขนาดไหน friction ขนาดไหน อย่างเช่นสมมติถ้าผมอยากจะให้เบาเยอะ ดูความแตกต่างเลย แล้วคือสมมติผมเอาสักหนึ่ง นะครับ แล้วผมก็ simulate เจ้าตัวลูกบอลใหม่ ครับ เห็นไหม คราวนี้บอลมันก็จะโอ้โหกระเด้งเยอะนะครับ กระเด้งเยอะกว่าเมื่อกี้เลย ดูจากที่พื้นตอนแรกเนี่ย ที่พื้นก็ยังจะพอเลียดๆนะครับ อ่าคราวนี้ผมลองอ่าสมมติผมลอง เมื่อกี้ ศูนย์จุดห้า เราเอา ศูนย์จุดหนึ่ง อ่าแล้วก็ให้ลอง test ใหม่ อ่า อืมอ่าเห็นไหมคราวนี้ก็จะ ไม่กระเด้งเยอะนะครับ เพราะว่า bounce ของเรามันน้อย ถ้า friction ก็คือความหนืดนะครับ อันนี้คือเราลองไปปรับแต่งเล่นดู อันนี้ก็ลองเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งผมจะสร้างงานประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองมาดู นะครับ อันนี้ผมทำเป็น background ไว้ นะครับ แล้วก็จะทำเส้น อันนี้ให้เป็น แนว stroke เส้นนะครับ แล้วก็ เลือกสี่เหลี่ยม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมอาจจะ ให้อยู่ center หน่อย แล้วก็ ทำวงกลมนะครับ แต่วงกลมตัวนี้เป็น fill ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จุดนี้แล้วก็บอกว่าให้ user ให้มาอยู่ตรงกลางของตัว object นะครับ โอเค คราวนี้ผมอาจจะเบิ้ลขึ้นไปนะครับ สักสิบลูก สิบลูกนะครับ แล้วก็ลูกสุดท้ายก็ผมอาจจะ ให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับในการ จัดการ นะ ให้มันดึงออกมาประมาณนี้ คราวนี้ ผมจะให้ลูกบอลเนี่ย เหมือนเด้งอยู่ในสี่เหลี่ยมนี่นะครับ ผมจะโรเตท ตัวสี่เหลี่ยม เอาสัก หมุนสักสองรอบนะครับ ลูกสี่เหลี่ยมก็จะหมุนอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวลูกกลมๆเนี่ยก็จะอยู่ในสี่เหลี่ยมนะครับ โอเค อาจจะหมุนเยอะหน่อยให้มันเร็วขึ้นนะครับ อันนี้มันหมุนเบี้ยวเพราะว่าจุดเห็นไหมครับว่ามันจุดมันไม่ได้อยู่ตรงกลาง ผมก็อยากให้จุดอยู่ตรงกลางหน่อย อ่าเวลาหมุนมันจะได้ไม่เบี้ยวนะครับ สามรอบ อืมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมขอ แก้สีนี้เป็นสีขาวแล้วกัน โอเค คราวนี้เราก็มากำหนดกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวสี่เหลี่ยมเป็นตัววัตถุแข็งนะครับ ส่วนตัวกลมๆลูกบอลของเรานะครับ ก็เป็น dynamic อ่า แล้วก็คราวนี้เราลอง play ดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเรามานั่งทำแอนิเมชันเอง dynamic ก็ไม่ได้ดีอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้ทำง่ายอย่างนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะ ทำงานง่าย นะฮะ แล้วก็ดีไซน์งานของเราว่าเราจะ ให้มันตกกระทบแบบไหน object แบบไหนนะครับ ก็ลองไปประยุกต์การทำงานของเราดูนะครับ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆน่าจะเกิดไอเดียแล้วใช่ไหมครับว่าไอเดียตัวเนี้ยเอาไปประยุกต์ใช้กับงานเรายังไงได้บ้างนะครับ ก็อย่างผมเนี่ยก็เอาไปประยุกต์ใช้ทำโลโก้ให้ลูกค้าดูแล้วแบบ ซับซ้อนขึ้นมาทำให้ลูกค้าแบบโอ้โหมันดู ทำงานยุ่งยากนะครับแต่จริงๆแล้วมันทำงานง่ายมากแค่ปล่อยให้โปรแกรมมันคำนวณก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะ เผื่อว่าจะได้มีเรื่องสคริปต์เทคนิค แล้วก็ความรู้ต่างๆนะให้เพื่อนๆได้มาลองดูกันเป็น เหมือนกับเป็นตัวอย่างเป็น guideline นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ